แตกออกใหม่เนาะ เก็บละเอียดจ้ะ เหลือไว้ส่ำนี้พี่น้อง เพราะว่ามันมีดอกมันเนาะ บ่อยากตัดเพราะมันหลาย นี่จ้ะ นี่เอาดินใส่ อันนี้ด่างนิดนึงเด้อจ้ะพี่น้อง ออกด่าง
สบายดีทุกคน สบายดีเนาะพี่น้องทุกคน มื้อนี้นีนี่ก็สิมา อันนี้ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับปลูก cactus อีกเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ ต้นใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง เปลี่ยนกระถางเนาะ มาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเปลี่ยนกระถางค่ะ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้นีนี่แหน่เด้อจ้า สำหรับสาย cactus เนาะ นี่จ้า cactus ของเราที่สิเปลี่ยนกระถางมื้อนี้มีแอตโตนำเด้อจ้า แล้วก็คุณแมว สองต้นนะจ้ะพี่น้อง แฝด นี่สิแยกออกจากกันเนาะ มื้อนี้ แล้วก็อินโน อันนี้อินโนหัวใหญ่นะจ๊ะพี่น้อง ดอกกำลังเต็มเลยค่ะ อันนี้เราสิมาเปลี่ยนกระถางให้เนาะ เปลี่ยนกระถางให้แต่ละต้น อันนี้เราก็สิมาเตรียมของเราเลยจ้ะพี่น้อง มีกระถางเนาะ กระถางนี่ อันนี้ 2 นิ้ว อันนี้ 2 นิ้วคือกัน ใบละ 5 บาทจ้ะพี่น้อง ก็สิวางไว้นี่เนาะ แล้วขั้นตอนแรกเราก็สิเตรียมดินคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง ดินของเราก็ตามสูตรเดิมนั่นแหละจ้ะพี่น้อง อันนี้ดินปลูก cactus จ้ะพี่น้อง สองอันนี้เนาะ สองกระบอกน้อยๆ นี่นะพี่น้อง ใส่ประมาณสองนี้นะพี่น้อง โอ้ย แสงก็แม่นมืด เดี๋ยวมีเดี๋ยวบ่มีแสงก็ได้ โทษทีเด้อพี่น้องเด้อ แสงมันหลาย เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง ฝนสิตก อันนี้ก็คือดินไส้เดือนเนาะ ใส่ลงไป ดินใบกำปูจ้ะพี่น้อง อันนี้ดินมอสผสมหินภูเขาไฟนะ เฮ็ดหลายแน่เนาะ เพราะว่าเราสิเฮ็ดกระถางใหญ่เนาะ มันก็สิเปลืองดิน โทษทีเด้อจ้ะ เสียงดัง เทเบิดเลยเนาะ ฮ้อนนำพี่น้อง ฝนสิตก เป็นจั่งใดแสงเนาะพี่น้อง เห็นอยู่ดอกจ้า คนดินให้เข้ากันคือเก่าเนาะ บ่ได้ยากจ้ะ ปลูก cactus ง่ายๆ ใส่ปุ๋ยนี่ไง ปุ๋ยบำรุงต้น อันนี้เราบ่ใส่ยากันเชื้อราก็ได้เนาะ ถ้าบ่มียากันเชื้อรา กับยาไล่แมงเนาะ โรยลงไปเลยพี่น้อง สิบ่เห็นดอกมันเม็ดน้อยเนาะ คนให้เข้ากันคือเก่า ผสมอาหารเนาะ อาหาร cactus เด้อจ้ะพี่น้อง เราสิเปลี่ยนกระถางกัน เริ่มจากต้นนี้ก่อนจ้ะ ใส่กระถางนี้ นี่ใส่กาบมะพร้าวให้แล้วจ้ะพี่น้อง เพื่อสิบ่เสียเวลาเนาะ เราต้องเฮ็ดให้มันเป็นรูๆแนวนี้เนาะ เพื่อสิได้เอากระบองเพชรลงได้ สิเฮ็ดให้ฮากกระบองเพชรบ่พังเนาะ บ่หักนำจ้ะ เอาลงเลย โอ้ย แบตก็สิเบิด บ่ได้ชาร์จแบต ทุกคน โทษทีเด้อ ง่ายๆจ้ะ เสร็จแล้วพี่น้อง อันนี้เราสิมาเฮ็ดกระถางใหญ่เนาะ ใส่กาบมะพร้าวลงไปไว้แล้ว ใส่ อันนี้ฮากยาว ฮากยาวๆจ้ะพี่น้อง นี่สิขอตัดฮากมันออกนิดนึง <laughs> ย้านมันตายเด้ น่าสงสารเนาะ แตกออกใหม่เนาะ เจ็บนิดเดียวจ้ะ เหลือไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีดอกนำเนาะ บ่อยากตัดของมันหลาย นี่จ้ะ นี่สิเอาดินใส่ อันนี้ด่างนิดนึงเด้อจ้ะพี่น้อง ออกด่างนิดนึง สีเหลือง ดินหน่อด่าง อ้าย บ่อยากซูนดอก ดอกสิหัก โอ้ <laughs> หนาม หนามทิ่ม ระวังเด้อทุกคน ขนาดนี้นี่ว่าระวังแล้วเด้นี่ ยาก ต้นใหญ่หนามยาว เพื่อสิได้เนาะ แล้วล่ะจ้ะทุกคน ดอกเต็มเลยจ้ะพี่น้อง สวย สวยมากเลยจ้า อันนี้เราจะมาบีบขนแมวออก ฮากบ่เดินเลยจ้ะ แห้งคล่องๆ เลย ฮากบ่เดิน ตัดให้มันโป่ ใหม่ เราต้องตัดฮากออกเนาะ แห้งเบิดเลยจ้ะ ตัดฮากให้เนาะ เราก็มาเตรียมดินเลย ใส่นี่กาบมะพร้าวจ้ะ นิดนึง ใส่กาบมะพร้าวอีกนิดนึงเนาะ ทุกคน กาบมะพร้าวไว้ข้างล่าง เพราะว่าพื้นที่มันคับแคบ ทุกคน นี่ก็เลยเอาไว้ข้างล่าง โทษเด้อจ้าที่บ่ละเอียดปานใดเนาะ แต่ปลูก cactus ก็บ่มีปัญหาหยังหลายดอกจ้ะพี่น้อง แค่เฮ็ดดินถูกตามสูตรแค่นั้นเนาะ ดินเขาก็มีขายอยู่ ที่แบบเขาสำเร็จรูปเนาะ นี่ เราก็สิมาใส่ลงเลย แล้วละต้นหนึ่งจ้ะ ต้นต่อมาพอดีเบิด แบตสิเบิดอีกแล้ว ทุกคน เราก็มาจัดการหน้าดินเนาะ จัดการหน้าดินให้มันเพียงกัน ให้มันเท่ากันเนาะ นี่ก็เหมือนกันเนาะพี่น้อง ขออนุญาตทำความสะอาดกระถางก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง มันมีขี้ดินเนาะ ก็ใส่แปรงนี่เนาะ แปรงระบายสีเนาะ เราก็มาทำความสะอาดได้คือกัน แต่ต้องเอานิ่มๆ สำหรับคนรัก cactus เนาะ ก็ต้องมีคู่มือครบทุกอย่างนะจ๊ะพี่น้อง เพื่อไว้ปัดฝุ่นปัดแมลง ปัดเชื้อราทุกอย่างเนาะ เครื่องมือครบชุดเลยอะพี่น้อง เศษขี้ดินที่เราเฮ็ดเนาะมันติด เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ต้นนี้ด่างนิดนึงจ้ะพี่น้อง นี่ ด่างสีเหลือง ดอกกำลังเต็มเลย อันนี้นี่ อันนั้นพี่คนหนึ่งเพิ่นให้มาเนาะ บ่ได้ซื้อเด้จ้ะพี่น้อง เพิ่นให้มา ทีแรกก็ขอซื้อนำเพิ่น เพิ่นบ่เอา เพิ่นบ่เอา เพิ่นใจดีเนาะ เพิ่นให้เอามาปลูก เพิ่นบอกว่าถ้าปลูกเป็นเนาะ สำหรับคนที่ฮักเพิ่นนะ ฮัก cactus เนาะ ปลูกให้มันเป็นเนาะ เพิ่นว่า บ่ให้ตายเด้ เพิ่นให้มาแล้วเนาะ ใส่หินเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่หินโรยหน้าดินให้มันสวย เราก็ใส่สูตรเก่าหั้นแหละจ้ะพี่น้อง เราก็ต้องโรยหินให้กระถางมันสวยเนาะ เพื่อน้ำมันสิบ่ขัง หินก็ป้องกันเพื่อน้ำบ่ขังเนาะ แล้วก็ช่วยพยุงต้น cactus อีก โอ้ย หินก็สิหมดละ เหี่ยเบิดละ เหี่ยเบิดละพี่น้อง สำหรับสาย cactus เนาะ เฮ็ดจั่งใดก็แบบว่าต้องอยู่กับ cactus เนาะตลอด คืออย่างนี้นี่ แต่กี้ก็บ่เคยแบบติดขนาดนี้เนาะ พอมาแบบว่าเข้า แบบว่ามักแล้วอะ เลิกบ่ได้เลยแหละ มีแล้วต้องมีอีก มีสุดหลายแล้วก็ของนี่นี่บ่มีบ่อนหลาย หลายกว่าเก่าแล้วเนาะ จนบ่มีบ่อนสิเก็บแล้วพี่น้อง ห้องนี้สิเป็นห้อง cactus แหละ สิบ่เป็นห้องคนเลยเดะจ้ะ <laughs> เจ้าของสินอน กับ cactus แหละ มักหลายเนาะ แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ พอเฮ็ดแล้วก็สิหน้าตาสิออกมาเป็นจั่งซี้ แฮงๆบ่ได้ย้านหินหล่น นี่ใส่หินหลาย เพื่อเฮ็ดให้ หน้าดินมันงามเนาะ แล้วก็เวลารดน้ำมันก็สิ ซึมเร็ว แล้วก็สิบ่ขังเนาะ มันสิเฮ็ดให้ต้นกระบองเพชรนั้นเสียหายได้ แล้วก็ตายได้เนาะ นี่จ้ะทุกคน แล้วขนแมวตัวน้อยขนแมวตัวใหญ่ นี่มีขนแมวอยู่สี่โต สี่ต้นเนาะ แล้วก็เอสโตหลายต้นอยู่เอสโต อันนี้นี่ต้นใหญ่สุดเพิ่นให้มา น่ารักน่ารัก ใจดีนะ ดอกเต็มเลยล่ะจ้ะทุกคน ขั้นตอนต่อมาก็คือเก่าเนาะ รดน้ำ เราเฮ็ดแล้ว เรา ใส่ดินเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำเนาะ เพื่อให้ดินชุ่มเนาะ กันเชื้อราเด้อจ้ะพี่น้อง สเต็ปเดิม เขย่าก่อนอีก
ต้นใหญ่นี่รดหลายแน่เนาะ กระถางใหญ่ รดน้ำ เฮาเฮ็ดแล้ว เฮาใส่ดินเรียบร้อยรดน้ำเนาะเพื่อให้ดินชุ่มเนาะ กันเชื้อราเด้อจ้ะ สเต็ปเดิม เขย่าก่อนอีก ต้นใหญ่นี่รดหลายแน่เนาะ กระถางใหญ่
เสร็จแล้วจ้าทุกคน ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้นีนี่แหน่เด้อจ้าทุกคนจ้า ฝากกำลังใจให้นีนี่ที่สิเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สบายดีทุกคนนะ ถ้ามีคลิปดีๆ นีนี่ก็จะมาแนะนำทุกคนนะจ๊ะ สำหรับคนที่ฮักแคคตัสและฮักต้นไม้เนาะ นีนี่ถ้ามีตัวใหม่นีนี่จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้สบายดี สบายดีทุกคนนะ บ๊ายบาย